การตลาดก็เหมือนจีบสาวนะคะ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่เคยจีบสาวอยู่บอกเลยมันก็คือการตลาดดีๆนั่นแหละเวลาที่คุณจะจีบสาวอ่ะคุณก็ต้องดูก่อนใช่ไหมว่าสาวคนนั้นอ่ะเขาชอบหรือไม่ชอบอะไรแล้วคุณมีหน้าที่คือแค่หาความชอบของสาวแล้วก็เอาไปเสิร์ฟสาวแค่นั้นเองเหมือนกันการตลาดง่ายๆคุณแค่หาความต้องการของลูกค้าของคุณให้เจอคุณคิดว่าลูกค้าของคุณคือสาวของคุณคนนั้นสิคือหนุ่มของคุณคนนั้นสิที่คุณกำลังจะไปจีบเขาอยู่อะและคุณก็แค่หาว่าลูกค้าของคุณเขากำลังชอบเรื่องอะไรแค่นี้เองถ้าคุณเจอว่าคนที่คุณกำลังเลงอยู่เขาชอบอะไรเราก็แค่เสิร์ฟเรื่องนั้นเราก็แค่ offer เรื่องนั้นให้เขาง่ายมากๆเพราะฉะนั้นการตลาดเนี่ยอย่าไปคิดเยอะคุณแค่คิดว่าตอนที่คุณกำลังจะจีบแฟนของคุณสักคนหนึ่งคุณทำยังไงให้เขามาชอบคุณลูกค้าก็เป็นแบบนั้นแหละค่ะเขาก็ชอบความที่เอาใจใส่เขาชอบความที่เราเอ๊ะทำไมเราถึงรู้เรื่องนี้แล้วเวลาที่เขาเจอเรื่องเซอร์ไพรส์เขาก็จะชอบถูกใจจริงไหมคะเขาก็จะซื้อสินค้าคุณมองการขายเป็นการจีบสาวมันจะง่ายขึ้นแล้วเดี๋ยวไปเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ขออนุญาตไปจีบสาวก่อน <laughs> เราเจอกันนะคะบ๊ายบาย